โมเมธนัชชานักวอลเลย์บอลหญิงไทย ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในเจ็ดผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ หก วอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกสิบหก ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ รอบ สอง ซึ่งไหพาดของโมเมธนัชชาสุขสด เอาชนะแทจอนชองกวานจังเรสปาร์คที่นำมาโดยเมกาวาตี บีหลังชาวอินโดนีเซียไปแบบสุดมัน สามถึงสอง เซต ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบห้า และ สิบห้าถึงสิบสาม โดย เอ็ม วี พี ในเกมนี้ตกเป็นของโมเมธนัชชาหัวเสาชาวไทย ล่าสุดโมเมธนัชชาสุขสดบีหลังวอลเลย์บอลหญิงไทย ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในเจ็ดผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ หก สิบสี่ พฤศจิกายน ถึง สิบเก้า พฤศจิกายน หกสิบหก ในตำแหน่งหัวเสาร่วมกับคิมยอนคยองซูเปอร์สตาร์อดีตหัวเสาทีมชาติเกาหลีใต้ของทีมพิงค์สไปเดอร์โดย เจ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ หก มีดังนี้ หัวเสา คิมยอนคยอง พิงค์สไปเดอร์ ธนัชชา ไฮพาด บีหลัง ซินวา จี เอส คานเทค บีหลัง ชเวจองมิน ไอ บี เค อันโทส ยางฮโยจิน ฮุนไดฮิลสเตร เซตเตอร์ คิมดาอิน ฮุนไดฮิลสเตร ตัวรับอิสระ อิมมยองอก ไฮพาด ขณะที่ฮันยูมินักวิเคราะห์อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเกาหลีใต้เลือก ให้ธนัชชาสุขสด และวิภาวีสีทองเป็นหัวเสายอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ โปรแกรมต่อไปไหพาดมีคิวลงสนามพบ จี เอส คานเทค ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา